ครับผมก็สวัสดีนะครับ โอ้เจอกับพี่สันอีกแล้วคราวนี้มากับน้องนกนะครับผมก็ ไม่เปลี่ยนใจนะครับ พี่สันก็ยังรักน้องนกอยู่นะครับเพราะว่าเคยใช้ตัวหนึ่งแล้วก็ติดใจนะ ก็เลยตัดสินใจเอามาอีกคันหนึ่งนะครับ ค่อนข้างหายากนะเพราะว่ามัน ยังไงล่ะ ก็ยังขายดิบขายดีเหลือเกินนะสำหรับโครงตานกนะครับ ค่อนข้างหายากมาก เดี๋ยวนี้ขาดตลาดนะครับ ผมก็ไปเอาสียอดฮิตนะครับสีน้ำเงินนะครับคราวนี้ โดนใจผมแน่นอนคันนั้นยกให้พ่อตาไปแล้ว มาพร้อมกับ วง30นะครับใบ5ใบเว้า โคนสีแดงนะครับสีนี่แหละขายดีที่สุดแล้ว ใหม่แกะกล่องนะครับถอดด้ามเลย นี่นะครับ ล้อของเขาก็จะมีตัวเลขอย่างนี้มานะครับคือล้อนกของแท้นะ นี่นะครับผม สวยจริงเลยเนี่ย <laughs> โอ้ ยางระเบิดนะเช้านี่ ของแถมก็จะมี บางฝุ่นนะครับเหมือนเดิม เสื้อนะครับ ก่อนน้ำมันเกียร์เอามาให้7 ลิตรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมดูวันที่เขาผลิตก่อนนะครับ วันที่8เดือน5เท่ากับว่าวันนี้วันที่11
มีสายพานด้วยนะ
มีสายพานนะวันนี้วันที่11นะครับก็ทำได้3 วันนะครับ นี่นกแท้มีขี้นกด้วย สีสันสวยงามมากนะครับอย่างกับรถยนต์เลยนะ มีมุกด้วยนะครับ ตัวนี้ผมไปจัดมาโอ้ ค่อนข้าง คือเหล็กนะครับมันขึ้นนะครับ ก็เลยราคาก็เขาก็เลยปรับขึ้นตามนะครับขึ้นนิดหน่อยประมาณ 2,000 นะครับผมก็ไปเอามา39นะ เพราะว่าผมเอาตัวล้อใหญ่นะครับ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะน่าจะ40ไม่นั้นก็395นะครับถ้าเป็นคนอื่นนะ เพราะว่าอันนี้ผม ยังไงล่ะผมเคยใช้มาแล้วแล้วก็ผมก็คุยกับทางร้านได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวแรงนะครับยกใส่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องหาที่เอาลงก่อน เดี๋ยวจะเอารถลงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอา อันนี้พาด ไปกับรถกระบะนะครับ อีก ดับเลย โอเคเดี๋ยวเอารถลง
เออก็น่ะพาดอีกไม่ก็เสาน่ะ ล้อหน้ามันพ้นแล้ว มันก็คิดว่าล้อหลังมันพ้น
ตรงไหม
มองไม่เห็นเลย
หมุนล้อหมุนล้อ
หนึ่งสอง
เอส
โอ้ข้างนี้หนีเลยอะ ไป ได้แล้ว
นี่อะไรมัน
หนึ่งสอง
ตีนเป็ด
เฮ้ย อ๋อพ้น
โอเค
เบาบ่มัน ใจเลย
<laughs>
10 ไร่นี่ไม่ชั่วโมงเดียวนี่แหละแล้วเนี่ย
ว่าไม่เหลืออะไรวิ่งปาดปาดด้วยวันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะไปตั้งเครื่องนะครับเอาเครื่องใส่ โอ้พี่สันดึงคนเดียวเลย
วางรถข้างหลังรถ
โอเค
ลงปุ๊บจะเกินโฟมปั๊บนะคะ
เดี๋ยวรอยกเครื่อง เอาตัวแรงเลยนะครับ
ตั้งแต่เช้านะคะตื่นมายังไม่หุบเลยนะคะยิ้ม
เอาตัวแรงนะครับ
มั่นใจไหมคะ
<laughs> มันใจเซ่สมคิดสักอย่าง ก็จะใส่บังฝุ่นก่อนเลยนะครับ โอ้สวยงามมาก บังฝุ่นเขาก็แยกขายนะครับ คู่ละ500 บาทนะครับ ใส่บังฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็น้ำมันเกียร์นะครับเติมน้ำมันเกียร์ไปเลย ก็จะเติมทั้งหมด7 ลิตรนะครับ อย่าไปเติมเยอะนะ <laughs> แล้วก็เอาเบอร์140นะครับเอาให้มันเหนียวๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะ เฟืองจะได้ไม่ค่อยดังนะครับ เติมไปเลย โอ้เหนียวมาก <laughs> ค่อยๆเติมนะครับเดี๋ยวมันจะ โล้นนะครับ ให้เจจินนะครับเติม <laughs> เพราะค่อนข้างเติมยากนะมันเหนียว ต่อไปก็จะสลับลูกเตะนะครับ สลับลูกเตะก็ไม่ยากนะแค่สลับทางนะครับแค่เอา ฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ ไม่มีปัญหาตอนนี้บางคนยังงงอยู่เลย <laughs> ไม่ต้องงงนะครับตรงนี้ นี่นะครับค่อยๆถอดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมก็แค่ถอดออกมาให้หมด นี่นะครับ แล้วก็จะขยับ รูนี่นะครับ กลายเป็นเอารู ล่างมาไว้รูบนนะครับ นี่แบบนี้นะ โอเคนะครับ สลับรูกันนะไม่งงนะ แล้วก็ถอดอันนี้ ปุ๊บปุ๊บ ถอดออกไปเลย แล้วก็นี่นะครับถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ดึงฝั่งนี้นะครับ นี่ ดึงมาแวบ ปึ๊บ แล้วก็สลับทาง นี่ เอาทางนี้ไปไว้ทางนี้ นี่นะครับ นี่แล้วก็เนี่ยมันจะเข้ารูนี่พอดีปุ๊บ นี่นะครับ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อย ก็ ฝั่งนี้นะครับก็ทำเหมือน เดิมแค่หมุนกลับเข้าไปคืนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ใครมาขายลิ้นจี่แถวนี้เนี่ย <laughs> ต่อไปก็ ยกเครื่องใส่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่สันจะใส่มูเล่หน้า4.5ก่อนนะครับ ทดสอบกำลังก่อนเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามันยังได้เดี๋ยวจะลองใส่5ดูนะครับ ตามนั้นนะ <laughs> เก็บของเก่ามา โอเค สายพานผมก็สั่งมาจาก Shopee แล้วนะครับ คราวนี้เอายี่ห้อลีโอเน่มานะครับนี่นะ หรือว่าโรงงานเดียวกับ จระเข้ลูกโลกนะครับ ก็เลยอยากลองแบบนี้บ้างนะครับ3เส้นนะครับผม เบอร์75นะครับ
ดูสายพานเสียสันนะคะ
<laughs> นี่นะฟันปลาฟันปลา <laughs> เห็นเขาบอกว่าแบบนี้มันเกาะดีนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างเปลืองไอ้เจ้าอันนี้นะครับ
ไหนดูฟันนี่ มีฟันด้วยนะคะ
ก็ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสผม เอาความให้มัน แรงๆไว้ก่อนนะครับ <laughs> อยากรู้อยากลองโอ้แกะฟิล์มก่อน สามารถค้นหาได้ตาม Shopee นะครับ ทั่วไปนะครับ ยี่ห้อลีโอเน่นะครับ
ก็กำลังจะตั้งสายพานนะคะ
เนี่ยไม่ต้องตั้งตึง2เส้นก่อน
จะใส่กี่เส้น3เลยเหรอ
ใส่3สิกันลื่น ใหม่ทุกอย่าง
ไม่ทุกอย่าง เว้นเครื่อง
เครื่องมันแรง
ก็ใหม่
สียังไม่แห้งแล้วนี่
บอกว่าไม่ตึงไง
เดี๋ยวก่อนสิ ล็อกเป้าเลยนะครับ ล็อกเป้าเลยได้ที่แล้ว ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ น็อตก็อันนี้ผมก็ไล่ขันหมดทุกตัวนะครับ ต่อไปก็จะติดเครื่องแล้ว
ต่อมาถึงขั้นตอนยากที่สุด
ดัน
ตอนที่หน้าถูกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยว
ฮะ โอเค ถึงไหมเนี่ย ยกวาล์ว ยกวาล์ว
เราก็ไม่เจอ
<laughs> เจจิน โอ้สายพานขาด <laughs> ปล่อยเลย เดี๋ยวมากดหางไว้ มากดหาง ติดลำบากหน่อยนะครับตอนเช้าเดี๋ยวอย่าเพิ่งกด เปิดกล้องก่อน <laughs> เครื่องบิ๊กต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ ไม่อย่างนั้นลำบากนะครับ เดี๋ยวบริษัทจะไปซื้อเครื่องบิ๊กมานะครับ ช่วงนี้ก็ทนใช้ไปก่อน อยากแรงก็ต้องแบบนี้แหละครับ อ้าวกดหาง เร่งอีกน้อยกดหัวลง เร่งน้อย เร่งอีก โอ้จังหวะที่เชียนได้ต้องมาแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวไฟจุด ฮะ อ้าว เดี๋ยวต้องเอาไฟจุดนะครับ เดินหน้ามา ใส่เกียร์หนึ่งเดินหน้ามา พอ ติดง่ายๆนะครับ
พอ
<laughs> หมุนตั้งนานไม่ติดเอาไฟจุดโป้งเดียวนะครับติด โอ้สายพานไหม สายพานยังเร่งแรงไม่ได้นะครับยังใหม่อยู่ โอ้รถอะไร โอ้อย่างเท่ ไปจอดรีวิวเนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยววิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ